สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการใช้งานมิกเซอร์นะครับของ Proeurotech นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำในรุ่นของ MG120XU นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับของแบรนด์ยี่ห้อดังนะครับแบรนด์ยี่ห้อนำแบรนด์ยี่ห้อดังนะครับชั้นนำนะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันครับแล้วก็เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็วนมาเข้ามิกเซอร์นะครับมิกเซอร์จากนี้นะครับผมจะใช้ 2 กล้องนะครับวิดีโอ 2 กล้องแล้วก็ sync เข้ากันเลยนะครับ ไมค์เส้นนี้นะครับก็จะไปเข้ามิกเซอร์นะครับแล้วก็มิกเซอร์นะครับจะมีพอร์ตUSB Audio Interface ทางด้านหลังนะครับผมจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ไปเข้ากับโปรแกรม OBS นะครับ ให้ทำการบันทึกนะครับโอเคนะครับเสียงทั้งหมดนี้ก็จะผ่านมิกเซอร์ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะใช้กล้อง 2 มุมนะครับ2มุมเพื่อที่จะให้ดู หน้าผมด้วยนะครับแล้วก็หน้ามิกเซอร์ด้วยนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ผมจะเกริ่นให้ก่อนนะครับว่าเสียงก็จะผ่านมิกเซอร์ตัวนี้แหละวันนี้นะครับผมจะใช้งานให้ดูเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของภาค Input นะครับที่เป็นแจ็ค combo นะครับ XLR นะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่ 4 ช่องนะครับแล้วก็มี XLR ทางด้านบนอีก 2 ช่องนะครับก็จะเป็น 6 XLR ใช้ได้ทั้งหมด 6 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่อง TS นะครับตรงนี้ก็จะเป็น TS แบบ unbalance นะครับถ้าเป็นอันบนก็จะเป็น mono นะครับถ้าเสียบ 2 ช่องนะครับก็เสียบบน 1 2 อย่างนี้เลยนะครับ ดังที่ผมเสียบให้ดูนี้นะครับอันนี้ก็จะเสียบต่อมาเข้ากับโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้เอฟเฟกต์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับช่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่อง90นะครับ90ของช่องนี้แล้วก็11 12นะครับตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าตาม ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องตามโบชัวสเปคนะครับก็จะเขียนมาว่า12 input นะครับ12 input นะครับ ก็จะมีเข้าได้12 input นั่นแหละครับแต่ว่าถ้านับสไลด์นะครับสไลด์ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็จะมี8นะครับ ถ้าพูดตามการใช้งานจริงก็จะมี8สไลด์นะครับ8สไลด์แต่ถ้าเป็น input สูงสุดก็เข้าได้12 input นะครับ ก็สามารถใช้งานสำหรับคาราโอเกะได้นะครับคาราโอเกะได้นะครับสามารถรับงานคาราโอเกะได้นะครับหรือว่าใช้งานตามบ้านได้นะครับโอเคนะครับ หรือว่าใครจะนำไปทำการ ใช้ในครอบครัวนะครับก็จะเป็น อเนกประสงค์มิกเซอร์อเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับเพราะว่า สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับโอเคนะครับเสียงที่ได้ยินก็ผ่านจาก mix ตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของ aux นะครับ aux ก็จะมี2 aux นะครับดูทางด้านบนครับกล้องน่าจะเห็นนะตรงนี้นะครับตรงที่ปากกาผมชี้นี่นะครับ aux ก็จะมี aux send 2 aux นะครับบวก 4 dB นะครับ ตรงนี้ถัดมาจากทางด้านขวาของ aux นะครับก็จะเป็น group out นะครับ group out group out ก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ อาจจะมีสวิตช์สีเทากับสีแดงนะครับ ตรงแต่ละสไลด์นะครับ ถ้าให้ออกกรุ๊ป1 2 ก็ออกตรงนี้นะครับ กดสีเทาลงนะครับ ถ้าจะให้ออกสเตอริโอนะครับ main LR ก็กดสีแดงลงนะครับ โอเค ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ ภาค main output นะครับ main output ก็จะมี XLR 2 ช่องนะครับ แล้วก็จะมี TS phone นะครับ TS phone Jack TS นะครับ ก็จะมี 2 รูเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ phone นะครับ ก็จะเป็นรูหูฟัง ตอนนี้ผมก็จะใช้ฟังอยู่นะครับ ฟังมอนิเตอร์อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ footswitch นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น monitor out นะครับ monitor out เอาไว้ฟัง หน้ามิกเซอร์นะครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้หูฟังนะ ใช้ตู้มอนิเตอร์นะครับ ตู้มอนิเตอร์สตูดิโอได้นะครับ ตรงนี้ 2 อันนี้นะครับ 2 รูนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็มาดูนะครับ แต่ละ channel นะครับ มาดูด้านบนก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างแจ็ค XLR นี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม patch นะครับ ปุ่ม patch แปลว่าปุ่มลดสัญญาณนะครับ ในกรณีที่เราใช้เป็นสัญญาณที่มาจาก Line Level Line Level ก็คือเครื่องดนตรีที่ สร้างเสียงจาก อิเล็กทรอนิกส์จากไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ไม่อาทิเช่นนะครับ คีย์บอร์ดกีตาร์ไฟฟ้านะครับ เบสนะครับ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปต่างๆนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า gain เข้ามาดังนะครับ แล้วก็กด patch สัญญาณลงนะครับ นี่ผมกดลงแล้วนะครับ ก็เสียงก็จะเบาลงนะครับ ผมก็ขอเปิดไว้ดังเดิมนะครับ ถัดมาทางด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม High Pass Filter นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Low Cut นั่นเองนะครับเนี่ย ถ้าเรากดปุ่ม Low Cut นะครับ เสียง low เสียงเบสของเราก็จะบางลงนะครับ อันนี้ผมขอเปิดแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของสีขาวนะ สีขาวก็จะเป็น gain นะครับ สีขาวก็จะเป็น gain ตัวนี้นะครับ เพิ่มความดังตรงนี้นะครับ ในส่วนของสีขาวทางด้านล่างก็จะเป็นสไลด์นะครับ ตรงนี้สไลด์นะครับ เราขึ้นมาที่ศูนย์ก่อนนะครับ ขึ้นมาที่ศูนย์นะครับ ถ้าความดังยังไม่พอนะครับ เราก็ค่อยมาเพิ่ม gain ตรงนี้นะครับ ในส่วนต่อมาสีเหลืองก็จะเป็น ปุ่มคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ แนะนำใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ เที่ยงนะครับเที่ยงก็ได้นะครับ 11 โมงก็ได้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราหมุนสุด หมุนสุดนะครับ เสียงก็จะดังนะครับ รับเสียงที่กว้างขึ้นนะครับ ก็ใช้อยู่สักประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเที่ยงก็ได้ครับ เอาประมาณนี้นะครับ จะได้ตัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ปุ่มที่เป็นลูกบิดสีเขียวนะครับ สีเขียวก็จะจำแนกประเภทออกเป็นปุ่ม EQ นะครับ ก็จะมี High มี Mid มี Low นะครับ ตรงนี้นะครับ แยก จำแนกสีไว้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นออก1นะครับออก1สีน้ำเงินนี้จะเป็นออก1นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ลูกบิดทางด้านล่างถัดมานะครับ จะเป็นสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกหรือว่าออก2นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ ลูกบิดสีแดงนะครับ แถวนี้นะครับ แถวถัดมานะครับ ก็จะเป็น ปุ่ม pan ซ้ายขวานะครับ LR นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะมีสวิตช์ตรงคำว่า on นะครับ ตรงคำว่า on แล้วก็มีไฟสีส้มๆนะครับ มีการสร้างแรงบันดาลใจจากมิกเซอร์ยี่ห้อดังนะครับ ก็จะเป็นของ Yamaha นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับถ้าเรากด ให้มัน กดไฟสีส้มนี้แสดงว่าเปิดนะครับ ถ้าเราปิดแสดง ไฟดับนะครับ ตรงนี้ก็คือเรา mute ไว้นะ ถ้า mute จะไม่มีไฟนะครับ ถ้าเราเปิดถึงจะมีไฟนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ข้างปุ่มสไลด์นะครับ จะมีสีเทากับสีแดงนะครับ ผมอธิบายไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ว่าสีเทานี้จะไปออกตรงนี้นะครับ ออกกรุ๊ป1กรุ๊ป2นี่นะครับ ออกกรุ๊ป1 2นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะสกรีนว่าเขียนว่า1-2นะครับ ถ้ามองใกล้ๆนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงจะออก main output นะครับ ก็ออกตรงนี้ แล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ การใช้งานเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นี่ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของภาค เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกปุ่ม เอฟเฟกนะครับ ปุ่มสีดำๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโปรแกรมเอฟเฟกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้ดูนะครับ แล้วก็ปุ่มสีขาวนี้ก็จะเป็นพารามิเตอร์นะครับ ก็จะเป็นปุ่มหางเสียงของเอฟเฟกนะครับ หางสั้นหางยาวนะครับ แล้วก็ปุ่ม ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินที่ตรงกับช่องเอฟเฟกตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่ม volume นะครับ มันจะมีลูกศร mark อยู่นะครับตำแหน่งที่ 13 นาฬิกานะครับ จะมีลูกศรสี สามเหลี่ยมนะครับ ลูกศรสามเหลี่ยมชี้ไว้ตรงนี้นะ ให้หมุนมาตรงนี้เลยนะครับ ห้ามเกินนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนสไลด์นะครับ ก็ขึ้นไว้อยู่ที่ตำแหน่ง-0นะครับ 0 dB นะครับ 0 dB ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์สีแดงนะครับ เพื่อที่จะทำการส่งเข้ามายัง main output ด้วยนะครับ กดตรงนี้ด้วยนะครับ สีแดงตรงนี้นะครับ โอเค เอฟเฟกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น monitor level monitor นะครับ ดูนี้นะครับ ดูที่ผม ตรงนี้นะครับ เป็นรูมอนิเตอร์นะครับ ตู้ลำโพงมอนิเตอร์สตูดิโอนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดูมอนิ level ของ phone นะครับ ตรงนี้ level ของ phone นะครับ เพิ่มความดังของหูฟังนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดเปิดตรง main นี้ด้วยนะครับ on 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 ตรง main output นี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเสียงจะไม่ออกไปนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาฟัง เสียงเอฟเฟกต์พร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากเอฟเฟกต์ที่1นะครับ ถึงเอฟเฟกต์24นะครับ มีทั้งหมด 24 เอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมกันเลยนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ผมจะปล่อยเอฟเฟกต์มาที่ประมาณเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสไลด์ช่องนี้นะครับ 10 12 นาฬิกานะครับ แล้วก็ตำแหน่งของ พารามิเตอร์ผมก็ใช้เที่ยงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของเลเวลตรงนี้นะครับ ผมจะใช้อยู่ 13 นาฬิกานะครับ ตรงลูกศรเขา mark ไว้ให้นะครับ แล้วก็ตรง slide effect นะครับ ผมจะขึ้นไว้ที่0 0นะครับ โอเค มาฟังเสียงกันเลยครับ
อย่างไรหัวใจฉันจึงคอยมือ หรือว่าฉันหลงรักเธอ ต้องการ
ให้ดูตามตัวเลขนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนเอฟเฟกไปเรื่อยๆนะครับ
แม้ไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียดชัง สักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉัน
เวลาเปลี่ยนก็หมุนตรงปุ่มสีดำนะครับ
แอบคอย
แล้วก็กดลงนะครับ เพื่อทำการเลือก select นั่นเองนะครับ
เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระราม สู้ ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามนาพระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมครั้งใคร แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ อยากมีรักใจเหมือนพระราม สู้ ติดตามหานางสี ดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามนาพระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมครั้งใคร แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ ที่รักก็ยัง
จันทร์ขึ้นแรมวับแวมอยู่บนลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแวววาวเครื่องดวง คืนเงามันเศร้ามันซึม ในสวงโอ้จันทร์เพียงครึ่งดวงใครจันจะรอใคร จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงเครื่องใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงเครื่องดวงคอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจเครื่องดวงเฝ้ารอมาเนิ่นนาน จันทร์อายจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวงคงมีวันที่ฉันเจ้าจะ เต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น
ทด ครับทดสอบที่ฮีฮีสวัสดีครับ check one two three ตอนนี้นะครับผมก็ใช้เอฟเฟกนะครับเป็นเบอร์ที่ 6 นะครับ อันนี้ก็จะอ่านว่า Reverb Stage 2 นะครับ Reverb Stage Stage แปลว่าเวทีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในเสียงที่ผมชอบนะครับ น่าจะเป็นที่ 13 นะครับVocal Echo นะครับ ลองไปที่เบอร์ 13 นะครับ Check one two two ทดสอบ อันนี้ก็กล้องไปนะครับ Check one two three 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 เบอร์ 7 ลองเบอร์ 7 ดูนะครับ เบอร์ 7 จะอ่านว่า Reverb Plate นะครับ เบอร์ 7อ้าวยังไม่เปลี่ยนไปเบอร์ 7 อ่ะเบอร์ 7 ก็จะเป็น plate reverb นะครับ Reverb plate เนาะอ่านผิดอ่านสลับกันนะครับ Reverb plate นะครับ Check one two three เฮ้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 สวัสดีครับ1 2 1 2 9AIR AUDIO ทดสอบเช็ค เบอร์ 6 น่าจะ work กว่านะครับ ทดสอบเบอร์ 6 เบอร์ 6เอฟเฟกเบอร์ 6 ทดสอบ 1 2 3 4 check one two three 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 ทดสอบ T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  โอเคนะครับ เอาสไลด์นี้เอฟเฟกลงนะครับ ก็ น้ำเสียงที่ท่านผู้ชมได้ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นทั้งหมด 24 โปรแกรมนะครับ 24 โปรแกรมนะครับ น้ำเสียง ท่านผู้ชมชื่นชอบเบอร์ไหนก็ลองไปเลือกฟังดูนะครับว่า มิกเซอร์ตัวนี้นะครับให้น้ำเสียงเอฟเฟกประมาณไหนนะครับผมก็ได้ทำการสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมและก็ได้รับฟังกันนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะอธิบายหมดครบทุกฟังก์ชันนะครับสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นมิกเซอร์ที่ น่าใช้งานอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพราะว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ใช้เป็น มิกเซอร์บันทึกเสียงนะครับเข้ากับ โปรแกรม OBS นะครับ เพื่อเป็นพอดแคสต์นะครับ หรือเป็นการเล่านิทานหรือการสร้างผลงานต่างๆนะครับ ลงในสื่อโซเชียลหรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ใช้งานได้ทั้ง งานกลางแจ้งนะครับ งานเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็สามารถใช้งาน ในบ้านได้นะครับ ในบ้านได้นะครับ เป็นใช้งานคู่กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นที่น่าจับจองแก่ท่านผู้ชมไหมนะครับ ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ